นี่นะครับ peripage ได้มาเลยนะครับ ของเต็มมาครับ ผมซื้อดาดมา30 ม้วน มาลูนผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเครื่องนี้มันต่อยอดธุรกิจผมได้ไหม โดยที่ไม่ต้องซื้อเครื่องปริ้นคอมโน้ตบุ๊กผมมีครับแต่ว่าผมไม่ได้เล่นแบตเสื่อมมาแหละ ผมมีต่อยอดธุรกิจทางไหนได้มั่งเรือตาบกิ่งเรือปักชำเอาทุกทางเลยครับทางไหนที่ได้เบียร์เราจะเอามาเม็ดเลย เมื่อก่อนผมไม่ส่งไปรษณีย์ก็ต้อง ส่งไปรษณีย์ผมก็ต้อง มัน ส่งไปรษณีย์มันจีนที่ใช่ไหมผมก็ต้องเขียนเลข บางทีผมเขียนเลขผิด มันก็ต้อง โค้งไม่ไปครับอยู่ในระบบ พอเช็คในระบบ โค้งไม่ไปที่พอโทรไปหา พอเขียนเลขผิดครับตอนนี้รถบรรทุนผมก็เช็คไปรษณีย์ปริ้นจากนี้ไปเลยครับปริ้นจากเครื่องปริ้นเหล็ก ทันสมัยครับวันนี้ มาเล็กๆผมก็เนี่ยเพิ่งเกะผมก็อยากรู้เหมือนกันมันเล่นปืนใช่ไหมผมก็ล้ำไปเรื่อยๆผมก็ล้ำไปเรื่อยๆเลยผมเล่นไปเรื่อยๆ เนี่ย ผมก็อยากรู้เหมือนกันมันใจได้นั่นได้จริงไหม ว่าเชื่อมต่อได้ก็ เมื่อกี้ก็มันมีบาร์โค้ดมาอยู่เลยนะครับบาร์โค้ดนี่ครับติดอยู่กับกลอง กลุ่มการใช้สแกน ว่าง่ายผมซึ่งบางทีก็ผมเปิดก็ไม่เป็นเมื่อกี้ เนี่ย เชื่อมต่อไม่ได้ใช่ไหม ก็กดตรงนี้สองที่กดไปเปิดนี่ไปเกี้ยวนี่ หนึ่งสอง ใช่ไหมครับเนี่ยขึ้นมาเลย เพราะว่าครั้งแรกของผมกันนะ ซึ่งมันมีการกลมๆตานี้ใช่ไหม เราก็หลุดมาจากตาลังลีดก่อนนักที่อ่ะ เพราะรีวิวนักรีวิว ภาษาบ้านเราอ่ะ ใช่ไหมคม คมเลย ซึ่งการตอนการเปิดนะครับผมก็ล้ำไปเรื่อยๆกันว่าให้เปิดออกก็บอกให้หลกโซนมันยังเรียนนี่ ว่าเรือน ปิดก่อนนะครับ นึกว่าเวลาผมไม่ก็จะวุ่นเป็นคนเดียวหรอก เรือนนะครับเรือน เพียง เรียนมาแล้วอย่าล้ำเปล่าๆนะครับ ต้องอ่านมั่งกูมือมันไรก็แต้มกูมือมาให้ มันครับนี่ก็บอกอยู่ถ้าเราได้บิดมันบอกกันนี่ครับ ใช่ไหม ไอ้กลมมาใหญ่ไอ้ ไม้มือกับเนี่ย เราก็ใหญ่เย็นอย่างของเราแต่ของเปื่อนน้อยยับก็ไม่ปลือครับ ของเปื่อนน้อยยับก็ไม่ปลือ ผมยังไม่แก้เลยกับไอ้สติกเกอร์ นี่ยังเป็นดาเลย นี่ยังเป็นดาเลยนะครับอันนี้ใส่ในมันบ้านเราเรียกทรายมันอันนี้ นี่ก็นั่นดาดเฉยๆนะครับ แล้วแต่ผมใช้แบบสติกเกอร์ แบบที่หลอกได้และไม่ตายเยอะยำมัดกับมันนี่โอ้ ใช้พอดีครับผมเล่นดาดไปก่อนลองเล่นไปก่อนนะครับ ให้บ่ต้องตาโอ้ผมซื้อเครื่องที่สองผมก็ทำงานแบบ อยากรู้เหมือนกัน ตอนปิดก็เหมือนเดิมครับ ใช่พอดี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 เดี๋ยวมันเสียแล้วดาว เอาแต่ปล่อยชี้เสียแล้ว รุ่นใบหน้าใช่ไหมครับ อ๋อปิดปิดปิดลำลำอยู่ เปิดเครื่องก่อนครับ ผมเล่นดาวนี้นุก เหลี่ยตานี้ เห็นไหม ได้ไม่ได้ไม่รู้อะแต่ว่าจัดมาแล้ว จัดมาแล้ว อันนี้มันก็ได้นะคิด เสียเบียร์ฟรีมันจะไหว้เปล่าๆเดียว เล็บดำมากแก เพิ่งเปิดเปลือเรา น่าว่าฮักชาติซะนะวะ กันหน้าไม้อะตำเปลือเนี่ย จะบอกที่กับตำเปลือ ฮะเปลือวะ โอ้ นั่นไง ไม่ต้องบอกนะว่าได้เปลือปิดก่อนว่า ไม่ต้องใจลูกไว้กับใจจัดUSB เต็มที่จัดให้เรียบร้อย สีช็อกโกแลตนะครับสีช็อกโกแลต ห้ามเลือปลา เว้นโก้อะไรครับไม่ทำอะไรก็เอาไว้เว้นโก้ไว้ใต้รูปแล้วก็ปริ้นเลย สวยจัง ห้าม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  กาวสีผิวเลยเหรอ ถึงไงเนี่ยจอบบงเว้นตรงไหนอ่ะ เอาใส่ดีกว่า ซึ่งเรากับบัวลาไม่รู้ใส่ปลือนะแต่เด็กไปจอกบุงอยู่ ถ้าบันนี้ก็ได้นะลอยเหรอ มือใหม่หัดรีวิวค่ะ <laughs> ล้ำนี่เห็นไหม ที่ช็อกโกแลตนะครับ นี่ซื้อความโป1,000 บาทว่าถูกนะครับผมทำไม่เป็น ถูกนะถ้าทำเป็นผมว่าเป้งแต่ผมทำไม่เป็น โอเคครับ กับรีวิวเรื่องการเรื่องนี้ครับเม็ด เลยครับเม็ดเอาไปเลยครับ สกอตเทป นี่ปิ้นไม่ได้นะครับปิ้นไม่ได้ <laughs> โอเคครับ เนี่ยก็จะกด QR code มานะครับ เชื่อมต่อสำเร็จใช่ไหม อยู่มาหน้านี้เดี๋ยวเราก็ ลองมา อันบาร์โค้ดเลยนะ ว่าได้มา ปิ้นบวกเพิ่ม เอาที่รูปภาพครับมารูปภาพไปหารูปภาพเอามาตัดไหม เมื่อเราอยากได้บาร์โค้ดอย่างเดียวพอเราก็เอียวไปตรงนั้น ได้ ชีวิตกับเปลี่ยนแค่เล็กปิด เบื่อตู้เล่นในระบบว่า ใส่ของมันยังไม่ไปดี เนี่ยนี่ผมก็เลยซื้อเครื่องเสี่ยมีเนี่ย โอ้ลองเลย peripage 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 อ่านถูกไหม ล้ำไม่นี่เรา หาเมื่อได้เลยก็จัดไปเลย ลองเลยนะ มันได้จากเอียดมันเอียดเล่งไงไหม แล้วก็ย้ายลาไป ตกลงนี่ปรับได้เปลี่ยนกับเส้นระว่างได้ดัดปรับได้เม็ดเลย มันอยู่ดีอยู่เลยนะไม่ปรับมาละนะ เส้นเลยก็ตกลงปั๊บ เลื่อนมาเลยที่ ให้ขยาย อีเวียนแนวนอนหรือแนวตั้ง เวียนจอบแบบไหนอีให้ตองหรือว่า เก่งกลางแล้วแต่จอบเอาตามนัด ก็จะแบบนี้เพราะว่าไม่ต้องจ่ายเยอะ จ่ายนิดเดียว ลองเลยลองปิ้นเลยนะ เอาเลยไหมเออเอา ก่อนเลย เนี่ยอยู่ประมาณนี้ครับ 5.3 เซนติเมตร โอเค มัน ปิ้นออกมาเลยออนเอ็ดออนเอ็ด โอเค เสร็จสิ้นแล้วออกมาแล้ว อย่างแจ่ม ขอบคุณครับ